หมายหมายหมาย ขับรถไปร้องเพลงไปโคตรดัง <laughs> อารมณ์ดีอะไรนักหนา โอ้โห ขับรถโคตรแรงครับร้องเพลงมาอย่างดังแต่ไกลแล้วครับ โอ้ ดีครับไม่เครียดดีครับ เห็นมีขึ้นจิบนะครับ ตีไม่ทันครับ แม้ว่ายังมีตัวอีกไซส์สวยเลยด้วยตัวเนี้ย ขึ้นน้ำหูนี่เป็นวงเลยครับ เดี๋ยวลองตีอีกสักหน่อยครับ ไซส์สวยเลย จริง กัดไม่โดนนะครับ ส่งเน้นๆส่งเน้นๆ ส่งเน้นๆครับเต็มคอ ส่งแบบใจเย็นๆ เต็มคอเลยครับ กัดอยู่ตรงนี้นะครับทีนึงแล้วก็ ตรงนี้นะครับทีนึงตัวเล็กนะครับกัดไม่โดนนะครับ นี่ เต็มปากแล้วครับกบยางแจ็คโซสีส้มนะครับโอ้ ส่งใจเย็นๆเลยครับผมเอาชัวร์หน่อยครับ วันนี้ก่อนจะไปทำงานนะครับขับรถออกมาสักประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็ 6:30เลยนะครับเดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วนะครับ นี่ ช่อนไซส์สวยๆเลยนะครับ ส่งชัวร์ครับวัดไปเลยครับหมายข้างทางนะครับ เป็นหมายอย่างนี้แล้วก็เป็นท่อน้ำ ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ คันเหมือนเดิมครับ SNS Amazon Go นะครับ เข้ามาอย่างนี้ นี่ ใส่สวยๆนะครับข้างทางเดี๋ยวไปทำงานแล้วครับผม 6:30แล้ว ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับกบยางแจ็คโซแล้วก็คัน SNS Amazon Go นะครับ ช่อง Yo Fishing Story ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ